สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารการแจกฟรีกันอีกนิดๆหน่อยๆนะทุกคนถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของ eFootball 2022 แล้วเนี่ยนะคุณก็จะมีอะไรมาแจกกันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็ตามที่ตัวเกมได้ประกาศมานะครับว่าวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะครับจะมีการอัปเดตเป็น eFootball 2023 ทุกคนจากที่ ตอนนี้เป็น eFootball 2022 อยู่แล้วทุกคนก็จะมีการอัปเดตในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นั่นเองนะครับ ก็มารอดูเลยนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำการสรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับ แต่ในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะมีการแจกฟรีเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆทุกคนถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนี่นะครับโอเคก็มาดูอันนี้ก่อนเลยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการประกาศเพิ่มเติมมานะครับว่าจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.0.0 นั่นเองทุกคนวันที่ 29 นั่นเองนะครับก็หลังจากการอัปเดตเป็น eFootball 2023 นั่นเองนะครับโอเคทุกคนก็เมื่อเข้าเกมปุ๊บนะครับอันนี้ก็รับทันทีทุกคนสำหรับ login bonus นะครับนั่นก็คือ GP นะผมแล้วก็ eFootball Point นั่นเองนะครับ 2,500 GP แล้วก็ 200 eFootball Point นั่นเองทุกคนอันนี้ก็คือได้รับกันทุกวันทุกรอบอยู่แล้วนะทุกคนเพียงแค่ล็อกอินเข้าเกมนั่นเองนะครับและก็อันนี้ครับผมเป็นโค้งสุดท้ายของ eFootball 2022นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ eFootball 2023 Coming Soon นะทุกคนหรือว่า eFootball 2023 จะมาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือการแจกฟรีเป็นไอเทมต่อสัญญานั่นเองทุกคนหรือว่าเป็นไอเทมที่หายากมากๆในภาคนี้นั่นเองนะครับก็นี่เด้อทุกคนสำหรับ eFootball 2023 Coming Soon นั่นเองนะครับ ก็เพียงแค่เราล็อกอินเข้าเกมทุกคนจะรับทันทีทุกคนสำหรับ Special Login Campaign นะครับรับทันทีทุกคนสำหรับ Contract นะครับผมหรือว่าไอเทมต่อสัญญา 60 วันนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งหมด 2 อันด้วยกันนะครับผมสำหรับการแจกฟรีนั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้านะทุกคนก็อย่าลืมเข้าเกมกันด้วยแล้วกันนะครับไปรับกันได้เลยนะครับเพียงแค่เราเข้าเกมเท่านั้นทุกคนก็จะรับทันทีนะครับสำหรับไอเทมต่อสัญญาทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันด้วยกันนะครับผมเอาไว้ต่อสัญญาในภาคหน้านั่นเองนะครับโอเคก่อนนี้เลยนะครับผมสำหรับการแจกฟรีเป็นโค้งสุดท้ายของ eFootball 2022นั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยกันนะครับผมเองก็เพิ่งเข้ามารับวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการแจกฟรีนะผมเป็นไอเทมต่อสัญญานะครับแจกฟรีถึง 2 อันด้วยกันนะทุกคนอันละ 60 วันนั่นเองนะครับก็อย่าลืมแวะเข้าไปรับกันด้วยกันนะครับเอาไว้ไปต่อสัญญาในภาคหน้าเนี่ยทุกคนแล้วก็ส่วนการอัปเดตเป็นภาคหน้านะครับผมนั่นก็คือวันที่ 25 สิงหาคมนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมาทำการสรุปแบบรายละเอียดให้อีกทีในคลิปหน้าเลยกันนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.